ส่องโมเมนต์เบลล่าราณีและวิลชวิณโดนผู้จัดการแอบถ่ายสดใส in love เวอร์ เขินกันหนักมากกับคู่รักสุดหวานเบลล่าราณีและวิลชวิณที่น่ารักกันหนักมาก หลังเสร็จงานก็ชาร์จพลังเที่ยวกับหวานใจทำแฟนๆที่เห็นใจฟูสุดๆ สวยหล่อเหมาะสมกันมากๆ งานนี้แฟนๆพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ขอบคุณพี่พลอยที่แอบถ่ายข้ามหัวไหล่มาให้ชม ฟินมากเลยค่ะ อันนี้ไปเที่ยวหรือว่าไปดูสถานที่จัดงานแต่งคะ หญ้าสีชมพูไปหมดแล้ว ขอเวอร์ชั่นแบบสี่ชั่วโมงได้ไหมคะ อยากดูวิวสวิตแบบจุใจ